โลกทั้งใบเป็นสีชมพูพี่น้องคะช่วงนี้บอกเลยว่า แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ของพ่อจ๋าลูกจ๋าอิ่มเอิบไปด้วยความฮักความน่ารักของพ่อลูกพี่น้อง พ่อจ๋าพงศกรจับมือลูกสาวขึ้นร้องเพลงคู่ ยาวๆไปเลยพี่น้องช่วงนี้คือมีความสุขแฮงแฟนคลับ เอฟ ซี ยิ้มบ่หุบพี่น้อง เสิร์ฟความหวานเต็มๆสำหรับพ่อจ๋าพงศกรน้องอาอายสกุณาพรนะคะ ยิ่งมือว่านพี่น้องคะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ น้องอาอายสกุณาพรมาในลุคใหม่ เป็นสาวแห้งพี่น้อง เป็นสาวแห้งแล้วดูพ่อจ๋าพงศกรพอเพิ่นเบิงรอยยิ้มเบิงการแสดงมีความสุขแห้งพี่น้อง ขอบอกเลยว่าเป็นภาพโมเมนต์ที่ไม่อยากละสายตา เป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วต่างก็หิวใจคือว่านั่นแหละพี่น้อง เป็นสาวแห้งยิ่งกว่าโทนเกาหลีขออนุญาตบ่าวมิกด้วยนะคะ พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นเฮ็ดผมมาพี่น้อง น่ารักมากนะคะ อ่าขออนุญาตอ่าภาพจากบ่าวมือมิกด้วยนะคะ ที่ออกเอาออกมาให้พี่น้องได้เห็นนะคะ จากเพจของพ่อจ๋าพงศกรค่ะ พี่น้องคะบอกเลยว่า ช่วงนี้อิ่มเอิบจริงๆสำหรับโมเมนต์พ่อลูกร้องเพลงคู่กันยาวๆเลยพี่น้อง ขึ้นคอนเสิร์ตลูกชาวนาแบนด์ช่วงนี้ ที่มือว่านเนาะพี่น้องอยู่ที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลอุดรนะคะ พี่น้องคะบอกเลยว่าคนเยอะมากคนไปให้การต้อนรับน้องอาอายกับพ่อจ๋านะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมากมายค่ะสำหรับพ่อลูกคู่นี้ แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ คือขอบอกเลยว่าตั้งแต่ได้เข้าไปเห็นภาพโมเมนต์เหล่านี้นะคะ ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าน่ารักจังเลย พ่อลูกผูกจิตนะคะ น่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นกทำผมแบบมัดจุกก็หล่อเดี๋ยวนี้ไม่เห็นทำอ๋ออยากเห็นลุคของพ่อจ๋าในลุคนั้น แมนพี่น้องยายสิทธิ์กับมักเพิ่นมักมัดจุกข้างหน้านี่เนาะอ่าภาพนั้นกันน่ารักพี่น้องคะมี เอฟ ซี เรียกร้องนะคะพ่อจ๋าอยากให้พ่อจ๋ามัดผมจุกนะคะ จะโดนจะโดจะโดนจ้าน่ารักพ่อจ๋าลูกจ๋าน่ารักมากเลย พ่อจ๋าลูกจ๋าตัวจริงน่ารักมากว่าสันพี่น้องอืมแสดงว่าเพิ่นไปเบิ่งคอนเสิร์ตเลย บอกว่าพ่อจ๋าลูกจ๋าอยู่ด้วยกันโลกทั้งใบก็กลายเป็นสีชมพูน่ารักจังพ่อลูกผูกจิต ภาพนี้ต้องขยายว่าสันพี่น้องน่ารักมากน่ารักมากเลยจ้าพ่อจ๋าลูกจ๋าน่ารักชื่นใจแต่เช้าเลย พี่น้องยายสิทธิ์บอกเลยว่า คนชอบโมเมนต์นี้เยอะมาก คือเห็นแล้วมันมีความสุข ผู้ใดกับมักได้แม่นบ่พี่น้อง ถ้าดูแล้วมีความสุข อยากให้ หลายๆคนคิดแบบนี้พี่น้องนี้ก่อนนะคะบอกว่าคนสวยทำผมทรงนี้เหมือนป้าแตนชลดาเลยลูกว่าสั่นอืมชอบภาพนี้ หล่อสวยโตมาน้องคงสวยมากเลยค่ะว่าสั่นพี่น้องพ่อลูกคู่บุญน่ารักมาก หล่อมากลูกจ๋าพ่อจ๋าแก้มป่องทรงนี้ยิ่งน่ารักกว่าเดิมอีก อีหลีพี่น้องอีหลาน้อยหนาเปลี่ยนไปเลยสำหรับมาไว้ผมมาตัดผมมามาในลุคนี้แก้มป่องน่ารักมากมากมายนะคะบอกเลยว่า สำหรับ พ่อจ๋าลูกจ๋าเป็นอีหยังทีคล่องใจแฟนคลับ เอฟ ซี ยาวนานมากๆสมแล้วกับที่เพิ่นบอกว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีพ่อลูกคู่บุญพ่อลูกคู่บารมีพี่น้องคะเห็นแล้วมีความสุขนะคะ เอฟ ซี มีความสุขย้อนไปพูดสักหน่อยว่า ยายสิทธิ์อยากสิย้อนเนาะคะพี่น้องตอนนี้เพราะว่า กำลังมีกระแส กะขอเว้าไปถึงน้องคอปเตอร์จักหน่อยขออนุญาตนะคะเพราะว่าอะไรเพราะคอปเตอร์กับบ่แม่นบ้านอื่นเฮือนไกลเป็นเฮือนเดียวกันให้วางซั่น เปรียบเทียบใส่น้องอาอายสกุณาพรไม่ใช่พี่น้องต้องเข้าใจที่ยายสิทธิ์ว่าเปรียบเทียบก็คือ พ่อจ๋าย่านุเพิ่นเอามาสอน มาเว้ามาบอกมาสอนสู่รบตบมือกันถึงได้มีน้องอาอายสกุณาพรที่แสนสิน่ารักให้เฮาได้ชื่นใจเนี่ยมองยายสิทธิ์สิเว้าพี่น้องคะแล้ว ไม่ใช่ว่าผ่านมาโดยง่าย ได้ฟังจากย่านุเองเลยเมื่อเช้านี้บอกว่า กว่าสิมีมือนี้อาอายก็ใช่ย่อยเพิ่นว่าดื้อคือกันเนี่ยสิ่งที่อยากจะเปรียบเทียบแล้วตอนนี้กระแสของน้องคอปเตอร์ก็คือถาโถมเหลือเกินอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าสำหรับโรงเรียนอนุบาลพงศกรแล้วคือเพิ่นสามารถดูแลหรืออบรมบ่มนิสัยของเด็กให้เด็กได้เติบโตขึ้นมาอย่างมีศักยภาพได้พี่น้องอยากให้พี่น้องให้โอกาสน้องคอปเตอร์นะคะสำหรับคนที่บ่ค่อยได้เปิดใจ อยากให้พี่น้องเปิดเครื่องเดียวก่อนก็ได้ค่ะอย่าฝ่าเปิดเบิดเปิดครึ่งหนึ่งเอาลองดูซิว่าจะดีขึ้นไหมแค่นี้ก่อนก็ยังดีนะคะพี่น้องคะเพราะว่ายายศรีเชื่อมั่นว่า คนทุกคนเด็กน้อยทุกคน บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่เกิดพี่น้องต้องมีการฝึกอบรมนะคะอ่ะถ้าน้องคอปเตอร์อยู่ในองค์กรอื่นยายสิบ่มาบวกกันดอกพี่น้องบ่ได้มาเว้าใส่กันแต่นี่เพิ่นเป็นเฮียนเดียวกัน เป็นครอบครัวเดียวกันก็เลยอยากเอามายกตัวอย่างว่า สำหรับ อนุบาลของพงศกรนะคะ เพิ่นเอาจนสุดวิชาเพิ่นล่ะพี่น้อง อบรมบ่มนิสัยถึงได้บอกว่าน้องคอปเตอร์น่ะอยากให้เปิดใจให้น้องได้อ่าโชว์ความสามารถหรือน้องปรับโตอันใดที่น้อง เคยบ่ดีอันใดที่น้องเคยขี้ร้ายมาก็อยากให้พี่น้องลืมไป เบิ่งเอาณปัจจุบันเบิ่งเอาณตอนนี้น่ะ เริ่มจากตอนนี้ไปน่ะน้องจะดีขึ้นไหมนะคะ พี่น้องเจสิบ่ได้มาบอกว่าน้องเป็นคนดีขึ้นเลยเด้ไม่ใช่แบบนั้นคือยายสิทธิ์ก็เคยมองน้องเป็นมองมาว่า คือเสียงบ่ดีแท้เป็นหยังคือมีคนหักหลายแท้จังซี่ซื่อๆบ่ได้สร้างอีหยังเป็นพิเศษไม่ได้ไม่ได้เกลียดชัง แต่โอ้ทำไมเด็กคนนี้มี เอฟ ซี เยอะจัง แต่มาดูมาพิจารณาแล้วคือเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความพยายาม เป็นเด็กน้อยที่น่าสงสารพี่น้องคะจังใดจังใดก็ฝากให้โอกาส เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เบิ่งความตั้งใจของเด็กผู้นี้แล้วก็ให้เบิ่งถึงผู้บริหารเพิ่นว่าเพิ่นต้องมีลูกเล่นลูกซนกับเด็กน้อยเพิ่นฮู้หมดล่ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงลูกมาหลายแล้วสำหรับผู้บริหารนะคะ จังใดก็ตามสร้างพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ออกมาเว้าถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ ที่แม่ๆหลายคนเห็นแล้วต่างก็หิวใจต่างก็ดีใจในภาพโมเมนต์นี้ ช่วงนี้คือบอกเลยว่ากำไรล้วนๆสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของพ่อจ๋าลูกจ๋าได้เบิ่งพ่อจ๋าลูกจ๋าร้องเพลงคู่แบบยาวๆไปเลยพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ